อ้าวขอ เจริญพรในยามเที่ยงนะ เมื่อวาน ช่วงบ่ายก็ได้ไลฟ์สดให้กับ ญาติโยม ได้ ชื่นชมบรรยากาศของการเตรียมสถานที่ จัด งานกฐินสามัคคี ของวัดบางเสียด <coughs> ส่วนวันนี้
ก่อนที่อาจารย์มันถึงตก
ก็จะให้โยมได้ แล้วก็เอาแม็กยิงหลังโบสถ์มาแม็ก ลงทานนี้เนี่ย จะให้โยมได้เห็น ความเคลื่อนไหวหลังจากเมื่อวานนะที่ได้ ทำการไลฟ์สดให้โยมได้ชื่นชม แล้วก็ได้ ดู การเตรียมงาน ของวัดบางเสียดของเราเมื่อวานนะ เมื่อคืนนี้ไม่สบายก็เลยพักผ่อน ไม่ได้ขึ้นมาไลฟ์สดบอกพวกเรา ญาติโยม แต่ว่าวันนี้ก็ ตอนเย็นประมาณหนึ่งทุ่มก็จะเป็นพิธีสมโภช อันนี้เป็น เป็นรูปแบบที่ที่ที่เสร็จแล้วในอุโบสถศักดิ์สิทธิ์ แห่งนี้นะที่ที่โยมเห็นนี่ก็จะ เป็นการจัดเตรียมงานนะโยมนะในโทนชมพูขาว นะนี่การจัดเตรียมงานองค์ พระพุทธรูปพระประธานใน วิหารศักดิ์สิทธิ์นี่พศของการถวายก็มาถวายปีสองสี่เก้าเจ็ดนะอันนี้ที่ ที่ท่านได้ได้เห็นอยู่นี่ และถวายปีสองสี่เก้าเจ็ดเป็นพระพุทธรูป ประจำอุโบสถร้อยปีแห่งนี้นั่นนี่คือการ เตรียมงานนะจัดดอกไม้อันนี้ก็จะเป็น ญาติโยมที่ เมื่อรู้ว่า ไม่มีเจ้าภาพก็ภาวนาว่าจะได้ <coughs> ร่วมกันนะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่ทั้งหมด นะอันนี้ทั้งหมดนี่ก็จะเป็น ภิกษุในวัดที่เตรียมงาน ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นการจัดเตรียมงานกฐิน นะสามัคคีของวัดบางเสียดในปีนี้ ซึ่งเป็น ที่จะจัดทอดในวันพรุ่งนี้โยม วันพรุ่งนี้นี่เราจะร่วม กันถวายแล้วก็มีการทอดกฐินสามัคคีกัน นะอันนี้ก็เป็นที่ที่พระเจริญพระพุทธมนต์ นะเป็นที่ที่พระเจริญพระพุทธมนต์ เก้ารูปคืนนี้ นะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดโยมไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเนื่องจากว่าติดภารกิจต่างๆวันนี้มาให้โยมได้ชื่นชมบรรยากาศ ของงานกฐินสามัคคีของวัดบางเสียดเรา นะยกยกน้ำไปไว้ข้างล่างไปลูกไป นะอันนี้ก็จะเป็นพุ่มกลาง อันนี้ก็จะเป็นพุ่มของท่านที่ แจ้งความประสงค์ตั้งพุ่มก็จะมาตั้งบนโต๊ะนี้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นกองอำนวยการ ฝั่งนู้นก็จะเป็นกองอำนวยการก็จะมี ที่ให้ทอนพระไตรอยู่สองจุดก็คือตรงนี้กับตรงนั้นไตรบริวารกฐิน เอาไหมไหมฐานพอ ตรงกลางไม่ต้องไงนะนะอันนี้จะเป็นกองอำนวยการ นะมีเป็นกองอำนวยการแล้วส่วน ที่เหลือก็จะอยู่บริเวณนี้อันนู้นก็จะเป็นเต็นท์โรงทานต่างๆวันนี้ก็มีทั้งหมด หกสิบกว่าโรงทานด้วยกัน แล้วก็พุ่มมีความแจ้งความประสงค์มาห้าสิบกว่าพุ่ม นะปีนี้ซึ่งถือว่าเป็นปี เป็นกฐินสามัคคีโดยแท้จริงนะ เป็นกฐินสามัคคี อย่างตอนนี้บรรยากาศก็จะอยู่ นะโดยรวมก็ประมาณนี้อันนี้โยมเป็นอุโบสถร้อยปี ถ้าโยมเห็นก็เป็นถือว่าเป็นอุโบสถร้อยปี นะนี่เป็นอุโบสถร้อยปีที่ ที่ แต่ดูหลังมาเห็นอันนี้จะจะเป็นอุโบสถร้อยปี อุโบสถศักดิ์สิทธิ์นะนะ ลูกนิมิตโบราณถิ่นฐานคนดี บารมีเพราะท่านเจ้าวัดที่นี่ นี่ จะเป็นพุ่มอันนี้จะเป็นผ้า ผ้ากฐิน แล้วแต่ว่าพระภิกษุที่จำพรรษา จะมอบให้ให้แก่ใครก็วันพรุ่งนี้อันนี้ก็จะเป็นย่าม ที่ทางคุณโยมณรงค์หลักฐาน คุณโยมวลีวันและ แล้วก็บริษัท เอ็น พี เอส สยามสอบบัญชีจำกัด จัด สร้างถวายเอาไว้ นะที่ท่านเห็น นี่เป็นบรรยากาศโยมหลายคนก็ชื่นชมว่าสวยใช่ไหม นี่เป็นการชื่นชม ก็ทำให้ พระภิกษุสามเณรที่จัดเนี่ยก็มีกำลังใจโยมพอโยมชมว่า จัดสถานที่ได้สวยงามนี่ พวกนี้เป็นดอกไม้สดทั้งหมดโยม ในงานกฐินเนี่ย เราจะใช้ดอกไม้สดทั้งหมด แล้วก็เป็นการจัดสถานที่ให้ มันดูเรียบร้อยเรียบง่ายแล้วก็สวยงาม นะเรียบร้อยเรียบง่ายสวยงาม นะ เรียบร้อยเรียบง่ายสวยงาม นะพวกนี้ถอดตรงไอ้ทอดตรงกันหลายวัดกัน นะตอนเช้านี่ทอดตรงกันหลายวัด <coughs> ทอดตรงอะไรวัด ก็คาดว่า คนก็จะแบ่งๆกันไปตามวัดต่างๆดีแล้วแหละโยมได้ทำบุญกัน หลายหลากหลายสถานที่ แต่ว่าเรามีใครมีบุญสัมพันธ์กันก็ได้มาร่วมบุญกันที่นี่ นะพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็น วันสำคัญของวัดอีกวันหนึ่ง วัดนี่จะมีวันสำคัญที่มันหลังจากเข้าพรรษาแล้วเป็นวันสำคัญก็คือวันทอดกฐิน เรียกว่าเป็นวันที่ ทำให้พระได้รับอานิสงส์ของการเข้าพรรษา นั่นก็คือได้ผ้าอานิสงส์ของ การเข้าพรรษาโยมเองก็ถือว่าได้ร่วมบุญ ใจประจำปีนะ ใช่คุณโยมอภิชาติมากผลนะใจ ศรีรักบอกว่ามันมันสีมันสวย นะสีชมพูนี่มันทำให้อ่อนหวานโยมแรงนี่อันนี้อันนี้โต๊ะ ที่ตั้งที่กรวดน้ำก็จะมีดอกไม้ประจำโต๊ะอยู่มันมันสวย มันเห็นแล้วมัน มันได้ความสุข มันได้ความสุขมันได้อารมณ์แล้วก็ทั้งงานเราเป็นโทนชมพู นะของเรานี่จะเป็นโทนชมพูทั้งงาน ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยทั้งงานเราจะเป็นเป็นโทนชมพูหมด ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์โบ โบที่คลุมเก้าอี้ต่างๆเนี่ยจะเป็นโทนชมพูหมดโยม พุ่มก็จะมีปะปนบ้างนะทองบ้างชมพูบ้าง อุโบสถของเราก็จะเป็นสีชมพู นะ นี่เป็นอุโบสถ นะรู้อะไรก็จะเป็นเป็นสีชมพู อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ นี่เป็นกองรายการส่วนใครที่จะตั้งพุ่ม บริวารกฐินถวายเนี่ยตั้งพุ่มกฐินนะว่าเราเรียกสั้นๆว่าพุ่มกฐินนะ นะตั้งพุ่มกฐินกัน ก็จะเป็นพุ่มแบบนี้แจกโยมก็ สามารถมาจองกันได้นะมาจองกันได้ หรือมามามาร่วมบุญกันได้ที่นี่ นี่อะไรขึ้นมาโต๊ะแล้ว อ๋อไอ้ไอ้คีตปลอกนู่ นะอันนี้ก็จะเป็นกองรายการมีพระประชาสัมพันธ์ มีโยมมานั่งประชาสัมพันธ์กันช่วยเหลือกัน มีโอกาสมาโยมมีโอกาสมาเลย เรียนเชิญเจริญพรมาร่วมกัน
น้ำนี่เป็นกระบวนท่อมหน่อย
นะ นะอ่า มีโอกาสมาเลย นะอันนี้ก็ เป็นบริ เป็นบรรยากาศโดยรวม นะบรรยากาศโดยรวมนี้เอาเอ็มร้อยห้าสิบแฉในนำแข้งกันนะเวลาทำงานได้เหนื่อยได้นู้กัน เป็นบรรยากาศโดยรวม
วนท่อมกัน
นะนี่เป็นบรรยากาศโดยรวมโยมอันนี้ก็ จะเป็นสนามเวลาโยมมาเช้าๆก็ไม่ตันร้อนนะก็จะได้ขึ้นไป ไปถ่ายรูปนะในอุทยาน ปีนี้ก็จะได้ นำปัจจัยทั้งหมดเนี่ย มาทำถนนรอบอุทยานนี้ ที่ท่านเห็นนี่เป็นอุทยานธรรมแม่นางกวัก สุภาวดีนะนี่นี่ องค์นี้เป็นแม่นางกวักสุภาวดี อ่า องค์นี้เป็นแม่นางกวักสุภาวดีในสมัยนั้น องค์นี้ก็เป็น พระพุทธธรรมจักรกับปัญจวัคคีย์ ทั้งห้านะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นป้าย รวยให้ลาบเนี่ยเห็นไหม บางคนลาบก่อนรวย <laughs> บางคนก็ บอกว่ารวยให้ลาบไปได้โอ เออรวยให้ลาบบางคนก็ลาบก่อนรวยอันนี้ก็จะเป็นเต็นท์พิธีทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เราเรากำลังจัดเตรียมอยู่ จัดเตรียมสถานที่ให้ทุกอย่างโอเคโยม ทำให้มันเลได้ทำให้มันสวยโยมมาก็บายใจโยมกลับไปก็ จำได้เพราะนั้นให้โยมมาได้บายใจให้โยมกลับไปให้จำเราได้เราก็พอแล้ว นะนี่เป็นเป็นเน้นเป็นตัวนี้ นะ เป็นการทำบุญตามกาลโยมเป็นการทำทานตามโอกาส ตามกาลก็คือนี่ฤดูกาลกฐินเนี่ย ตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำถึงวัน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองวันลอยธงนะหมด หลังจากลอยธงแล้วไม่มีแล้วกฐินถือว่าจบกันไป ทำทานตามโอกาสเนี่ยมาออกโรงทานมาซื้อของมาแจก มาเอาของมาบริจาคงานฐิน เรียกว่าเป็นการทำทานตามโอกาสโอกาสว่าโอกาสทอดกฐินของวัดต่างๆนั่นแหละ <coughs> ถ้าสายพระจีนวันนี้เขาก็เจียวหวยแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดพระเหล่าเอียนะเทพเจ้าเตียนรู้วันโซยแต่ถ้าเป็นของ ไทยเราก็ช่วงนี้ฤดูกาลกฐินนี่อะไรที่ทำอยู่ อันนี้ก็เป็นเครื่องเสียง อันนี้ก็พยายามที่จะให้ ทุกอย่างมันเสร็จภายในวันนี้ให้มันเรียบเรียบร้อยให้หมด แล้วหัวค่ำก็จะได้ ร่วมกันทอด นะอ่า เราก็ จัดกัน ตามโอกาสตามกำลัง ท่านที่มีความประสงค์จะร่วมบุญท่านก็ ดูในในนั้นแหละนะอาตมา ปีนี้จะได้ไปไหมไม่รู้เหมือนกันละโยม เอาจัดได้สวยทุกงานเลยสาธุด้วย เป็นธรรมดาเป็นธรรมดา โยมบอกจัดได้สวยทุกงานเลย บัดนั้นแหละโยมเราตั้งใจสักอย่างถ้าเราเราตั้งใจนี่โยม ถ้าเราตั้งใจนี่ไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าเราตั้งใจแล้วเราเราทำ ตั้งใจทำมันก็สำเร็จนะ นี่นี่เก็บตุ้งผ้าไตรใส่ใส่เนี่ย เดี๋ยวมันมันมันเดี๋ยวมันมันนั้นนะลูกมันพลาด ถ้าเราตั้งใจแล้วเราก็จะสำเร็จไม่ต้องกลัวไม่ว่างานอะไรก็ตามอ่ะ มันอยู่ที่ความตั้งใจของเรา นะ เราก็มาร่วมบุญกันนะคนเล็กคนน้อย ตาม โอกาสตาม นั่นของเราท่านดูพระ ให้ท่านดูพระประธานโย ไปมนต์พละมามาไป พระละไปมนพระละมาไป ได้ทราบองค์วันนี้พระประธานพระละและก็พอตันจวัด อันนี้ที่ท่านเห็นนี่ข้างบนนี่เป็น องค์พระประธานในอุโบสถนะ หลายท่านเห็นก็จะ ว่าสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นพระพักตร์เป็นพุทธลักษณะต่างๆนี่ทำได้สวยเลย ส่วนองค์ที่อยู่บนโต๊ะหมู่นี้เรียกว่าพ่อท่านเจ้าวัดนี่เป็นองค์จริงนี่เป็นพระพุทธรูปไม้โบราณ มือนี่ศูนย์แล้วอันนี้เรามาต่อมือ เราคาดเดาว่าน่าจะเป็นพระลากโอ้อะไรนี่ปันนี้เลยนะโยมนะ หน้าตาอะไรนี่แบบนี้เลยนะองค์จริงก็แบบนี้เลยนะ ไม่ใช่ว่าเรามาต่อเติมนะแบบนี้เลยนี่องค์องค์จริงนี่นี่คือถอดจากองค์จริงมาเลยโยม แล้วโยมดูพระพุทธรูปแต่ดูพระพักตร์แต่ นี่เป็นบารมีนะเป็นพระบารมีของ ของพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้านี่ใช้ราชาศัพท์ได้เลยเพราะถือว่าเป็นเชื้อสายกษัตริย์ตั้งแต่สมัยโบราณ ท่านดูนะ มีคำสอนนะในพระพุทธศาสนาเราบอกว่าให้สังเกต พระเนตรคำว่าพระเนตรนี่คือตาตาของพระพุทธรูปมักจะไม่มองไกล มักจะมองลงต่ำนั่นนะเป็นคำสอนที่ ที่บอกว่า ให้เรานี่อย่าไปจับผิดคนอื่นให้มองตัวเองเหมือนกันจัดงานเหมือนกันนะ เราก็ต้องมองว่าเออเราจัดงานในตรงไหนที่ผิดพลาดเราอย่าไปแลงานของอื่นว่าไปจับผิดงานคนอื่นว่านี่ไม่ผิดผิดพลาดปะนะปะนี้มันจับผิดงานของเรา ว่าทำยังไงให้มันสวยทำยังไงให้มันดีมันเรียบร้อย จาตุด้วยไม่ได้มาแต่ร่วม บุญ พระไอ้ธาตุไตรออนไลน์แล้วสาธุด้วยนะไม่เป็นไรโยม ใครได้มาก็ถือว่ากำไร นะใครไม่ได้มาก็ถือว่าร่วมบุญกันผ่านไปอีกหนึ่งปี ของการได้ทำดีในผ้ากาสาวพัสนี้ของพระ ของอาตมานะ อันนี้เป็นองค์อดีตหลวงพ่อเจ้าวาดรูปที่สามนี่เขาเรียกว่าองค์ พ่อท่านดำเขมโกนี่เป็น อริยสงฆ์ที่พ่อแม่พี่น้องชาวบางเสียดเรานี่นับถือมากนับถือมากส่วนอันนี้เป็นโถ หรือโกด ใส่ ชื่อของอดีตเจ้าอาวาสทั้งหมดที่มรณภาพไปแล้ว นะของอาตมานี่ยังไม่ใส่ก่อนแต่ต่อไปถ้าตายถ้าเขาไม่ปั้นรูปอันนี้เขาก็ต้องมาใส่ชื่อตรงนี้ ถ้าเขายังคิดถึงเขาก็จะใส่ชื่อให้เรา ถ้าเขาไม่คิดถึงเขาก็ลืมไม่รู้ว่าเอ๊ะแกชื่ออะไรแล้วว่าเจ้ายาแกตายแล้วว่างไปนะเห็นไหม นี่มันธรรมดา เป็นธรรมดานะ พรุ่งนี้นี่ท่านไหนที่ ว่างก็เรียนเชิญเจริญพรนะท่านนะมาร่วมกัน ส่วนที่ไม่ว่างสามารถร่วมบุญกฐินออนไลน์ได้หรือ ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรที่ท่านมีความพร้อมก็ร่วมบุญกัน นะตรงนี้ก็จะแจก ตามปกตินะมาแล้วก็ต้องมีของที่ระลึกเอามาแล้วเหรอ เออเดี๋ยวให้ท่านได้ดู องค์พ่อท่าน เรียกว่าพระลากโบราณประจำวัดนะวันนี้เราจะเชิญมาในโอกาส ย่อยๆนี่องค์นี้ก็คือพระลากโบราณ ที่ท่านเห็นนี่นะนี่เป็นเป็นพระลากโบราณไปไว้หน้าพระนวลก็ใช่ไหม ไปกันลังไง เออ เออ ที่ท่านเห็นนะท่านดู นี่คือวัด เป็นวัดแห่งแรกโยม ในตำบลนี้ นะ ในเขตตำบลนี้เรามีวัดนี้เป็นวัดวัดโบราณ เป็นวัดโบราณนะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดก่อนยับมาเลย ยับมาปานี้เลยโยแต่โย อันนั้นปานี้เลยนี่เป็นวัดโบราณนะแห่งแรก ก็จะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่ สามองค์นี้อะไรอันนี้คิดก่อนอันนี้คิด โอเค นี่นะนะที่ท่านเห็นนะเดี๋ยวให้ไอ้ท่านเข้าไปดูใกล้ๆ เดี๋ยวท่านจะว่าเออไม่เห็นสิ ไหนท่านเปียบอกเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ท่านดู นี่เป็นนะนี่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  ท่านดูนะนี่ นี่เป็นพระพุทธรูปไม้นะโยม เรียกว่าพระลากโบราณ เรียกว่าพระพุทธรูปนี่เรียกว่าพระลากท่านดู ดูฐานดูอะไรนะ นี่ท่านดู นี่เป็น เป็นพระพุทธรูปส่วน เส้น พระเกศาเนี่ย นะเชื่อว่าทำจากไม้งิ้วดำ นะ ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านบอกเป็นไม้งิ้วดำ ท่านดู พรุ่งนี้ท่านมาร่วมทอดกฐินท่านก็จะได้ กราบพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดทั้งสามองค์ องค์นี้เป็นพระประธานในอุโบสถ องค์นี้ก็คือพระลากโบราณประจำวัดนะท่านให้ท่านได้ ได้เห็นและได้รับชม ไปพร้อมๆกัน ส่วนองค์นี้เรียกว่าพ่อท่านเจ้าวัด ท่านก็จะสังเกตหลายๆอย่างว่าไม่เหมือน